ครูน้ำนี่สองกระติกผมเด้อ
ฮะบ่
เยี่ยมแป้งเยี่ยมมาก
มีสปอนเซอร์ด้วยนะครู
เออไปคนจีน
เออโอ้คมมากเลย
มาดูกัน
เอ้ยเอ้ย เอาเนี่ยคือกล้วยผู้ใดต่ำ วี ไอ พี ครับตอนนี้เป็นวอลเลย์บอล วี ไอ พี ของปีหกเจ็ดครับ ฝั่งโน้นจะมีตำรวจพ่อค้าประชาชนและผู้นำ ฝั่งนี้จะเป็นคุณครูครับ
เปี้ยงกัน
เอา เพิ่นเพิ่นเมื่อยเหรอบ่ทางผูเพิ่นคืออันนี้ อ้าวสี่ต่อสี่
เออเสียงกูสองคนนี่กินขาดเลย
บาย
อะไร
ก็เจ้าอัน
ตลกงาน
ในบัวมันสี่ห้าคือกัน ทำไมเขาเล่นคิวจังเลยเสื้อขาวน่ะ
เขาเจ้าเป็นโค้ชวอลเลย์บอลเนาะ <laughs> เขาเจ้าเป็นโค้ชวอลเลย์บอล
เอาทำไมคุณนิรยาไม่ลงอ่ะ
ลงแม่น่ะ ลงแม่พอครูลงไปแล้วเส้นแรกนี่
บ่น้ำขวด
<laughs>
บอกกันไม่ได้ทางสีเด้ ทางของสีแดงแล้วมันต้องแดง
สวย เออยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เอ็ดดี้จะกลับสแตนบ่ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้จะกลับสแตนบ่
วันอาทิตย์ก็ต้องไปรอ
บ่ได้ยินเสียงหน้าดอก
โอเค
ไหน
เอามันไปใส่แล้ว
ยังไม่ไปรำเลย กูบอกว่าว่าไหวกับพักก่อนไม่เป็นไรพี่หนูไหวอยู่
บอกบอกมันว่าลงให้มันครบก่อนถ้ามีคนมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนบอกมัน
ทำร้ายอีกแล้วผู้ชายคนนี้น่ะ
<coughs>
ผู้ชายคนนี้น่ะ
อืม โอ้
มึงก็สอนเลยคือกูเลยแลนหนีบ่อน
พยาน
กูก็ย่านเด้อลูกไม้แห้งแบบ อัดหน้าเจ็บเลย
<coughs>
เอ้ย
กลับไปที่สนามนะครับ
มาแล้วเออ
ที่ชิงชนะเลิศนะครับมปลาย ครับ
ประวัน
เป็นการพบกันระหว่างสีแดงนะครับพบกับสีชมพูนะครับ
ประวันแล้วคืนเด้อนะ
ถึงเวลาหลังนะครับสกอร์ยังเป็น ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
เออ
เราได้ไปไงสอน
สอมาไปลองสอทำไมไม่ลอง
สีแดงเก็บไปได้จังหวะนี้
พุ่งเลยพุ่งเลย
การบุกของสีชมพูนะครับ
เออ
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมนะครับในสุพรรณนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ลูกทุ่มนะครับลูกทุ่ม
ศูนย์ศูนย์เขาบอกเมื่อกี้
บางอย่างมันบ่ได้เข่าหรอกมันเป้าก่อน
เรา เราจะโทรหาพี่
นี้นะครับ
ใช่
เอนโซนะครับรับบทเป็นกัปตันทีมนะครับ
ยางน้ำก้นกันลองซองลองซองโนริมาร์กไปไหนวันนี้ยังไม่เห็นเลย
ดู ลูกนี้ไม่มีอะไร
แต่มันตายอยุหันหลับบอล ไอ้เด็ก
มันโมโหเนาะ
ท่านได้เห็นหน้าลูกทุกคนก็เลยถาม
เลี้ยงมาจังหวะนี้ บุกขึ้นมาทางกลับขวา
ไอ เรานำเหรอนะ
ส่งยาวให้เพื่อนเช่า
เยี่ยมมาแล้ว
เช่าล็อกบอลขาลอยลูกนี้โอ้ย
เออเอ้ยเอ้ย
ดูกับคีคีส่งเข้ามากลางหมายเลขที่ห้าแช่แช่
เอ้ย
เอายิงลูกนี้ติดกอง
เอ้ย
ก็ยังติด
เอ้ย
โอ้พุ่งเข้าเสียบโดยกิชนะ
ออก
สกัดเอาไว้ได้นะครับ รอดตายบุดบิดครับลูกนี้สีชมพู จีส่งยาวให้เพื่อน
เอา <laughs>
บอลอยู่ที่กระชากไปนิดหนึ่งลูกนี้เป็นจังหวะฟาวล์นะครับ
โทรศัพท์ผู้ใด
เป็นลูกฟรีคิกของ สีชมพู
เอ้ยเอ้ย
นะครับ
เอ้ย
ตั้งใจตัดเกมนะครับลูกนี้นะครับกรรมการก็
นักกีฬาอย่าใจลอย
เล่นที่ คนนะครับจังหวะนี้ครับก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ
มันโมโหเนาะ
เอ้ย
ดูจังหวะฟรีคิกลูกนี้ของสีชมพู
สีแดงกับสีแดงมันมีแต่ซุ้มแห้งๆเลยเล่นแล้วมันไม่ส่งเป็นเป้า
เออ เดี๋ยวส่งไอ้เอิญลงไปประชันเด้เนาะเอิญ
ไม่ใช่ไรเอิญไปใช้แล้ว
นี่เอิญเตรียมตัว
ไปไหมเอิ
เราจะมาดูฟรีคิก
ญ
ออก
จังหวะนี้นะครับของสีชมพู
แมน
ตัวน้อง
อันมันอันเดินธรรมดานี่พี่ก็สิอยากตีน้ำอยูดอกอันตบเอาตบเอา
โยนไปโอ้ติด เอาลูกนี้ก็จะเป็นลูกฟรีคิก นะครับ เป็นลูกฟาวล์
อะไร
ค่ะ
ทำไม
มันสนุกมากเลยค่ะ
ลูกนี้